โอเคป่ะ
ไม่
ซ้ำ
พอ
อะไรหัวหน้าไว้ครับผม
ยังไม่ชิมเลย
เขาเขาลองจบเราเพิ่งมาตาย
เอาไหมเอาไหม
เพลงต่อไปเลย
ผมจำก่อนมาได้
ดูนี่มันแซ่บหรือเปล่าอยากรู้
เอาอย่างนี้ก็ได้
สามพรานโอ้ไม่กูดไม่ได้อะ
เออเฮ้ย
แปดฝน
สิบเก้าฝนหรือเปล่า
สิบเก้าคนหรือสิบแปด ของแท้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 
สี่สิบสี่ฝนแล้ว พี่ตองเท่าไหร่นะสี่สิบสี่ไปสี่สิบห้านะ สี่ห้าแล้ว สี่สิบห้าฝน
แกก็หมูตัวนี้
เอ้ย ผู้ใดแก่กว่าหมู่นี่ จะมี
บางทีก็ดูสับสน
ใจมึงไหม
ขามันตัดกับปลาดุก
ยอมทนรับฟังเรื่องราว
เพราะว่าให้มันละเอียดหน่อย
บ้านที่มี
มีกี่ตัวกีตาร์
ตอนแรกมีสองคะแนนไปตัวนึงว่ะ
เสนียไปสองตัวแล้ว
มันคือนรกดีๆ บางทีฉันก็ปวดร้าวเฝ้าอิจฉาโดยใครก็พบครอบครัว
ทำไมฉันมีแต่ตัว
ยาครับผม
ว่ากลัวไม่รู้จะมา
อ๋อถ่ายกันอ๋อ
โอ้
รู้บ้างไหมโอ้เดี๋ยวแกแตก ในหัวใจ
อาหารดีดนตรีเพราะ
เออ
มันร้องหาใครสักคน
ยอดเลย อื้อหือสาวๆไปแต่คนสวยๆวะ
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
เพื่อนว่าได้ลงวีโอตอนเข้าทำหลาบนะหัวหน้าร้านเขาว่าเป็นตัวแสบเหมือนกัน
ขอมากไปกว่านี้
นะอ่าเดี๋ยวจะลง
ที่แปดหนาวมันเราในใจ อย่าลืมฉัน
อย่าเดินหนีวันนี้หัวใจสับสน
กำแพงกำแพงที่มองไม่เห็
ไม่เห็
นจิตใจจนแสนจะชาเย็นไม่มีจิตใจ
น
เออเฮ้ยมาแล้ววะ
บ้านที่มี
มินิคอนเสิร์ตครับ
บางทีก็เหมือนไม่มี
แรปมีแรปจังหวะหนึ่งเมื่อกี้
คือนรกดีๆ
บางทีฉันก็ปวดร้าว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ดิ โอ้โห ไม่วางช้อนเลยวะหัวหน้าแจ็คเนี่ย
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ได้ได้
ตามครับตามมาตามมาชิมครับ
เอาตามมาจิ้มมา
ว่ากลัวไม่รู้เรื่องราว
เป็นไงบ้างครับผม ยอดเลย เป็นภาพที่ดีมากเลยคอยปรึกษา
ไม่ขอมากไปกว่านี้แปดฝนที่แปดหนาวที่ใจ
สุดหล่อของ JGC ครับ
สิ่งดี
อื้อหือ
อย่าลืมฉัน
ในแบบในแบบ
วันนี้หัวใจสับสน
ได้ป่ะเดี๋ยววันนั้นเราไปกิน
ดิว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 
ติว
ดิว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 
โอ้โห
ดิว
ขอบคุณสามขวดร้อยแบรนด์นะฮะวันนี้ให้
สามคนร้อยแบนด์
ให้เกียรติกับร้านข้าวหอม
ขอบคุณมากเลยล่ะครับ
ปกติจองคิวยากนะครับ
ช่วย
เอ้า
พี่จุ้ยช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกพี่ไปอยู่ไหน
ฮะเดี๋ยวดิ
ลวนเลยทีนี้
เออ ไอ้ไอ้เออ
แป๊บนึง
ลวนเลย
หัวใจขี้เมา
จะขึ้นจะขึ้นเพลงมาก็
กาจะขึ้นอีกเพลงหนึ่งแล้วนะ
ไม่ไม่นัดกันแป๊บหนึง
ลวนเลย
โอ้โห
เอียงรวนรวนเนี่ยรวนเนี่ย
เบรกเบรกเบรกไม่ทันเลยเมื่อกี้
เอาละ
มันชื่อเพลงอะไรวะ
พี่จุ้ยขึ้นมาลวนเลย
คนละเพลงเลยวะ
อืม
แม่เล่นกล้อง.